โอ้ โอ้
จังหวะนี้ก็จะทำการปิ้งนะครับ
ปิ้งย่างครับ
โอ้ยอันนี้
โอเค
ก็ก็ก็
ดูสิครับ
อืมจะตกแล้วครับ
น่าทานมากครับ เป็นไงบ้างครับเชฟ
อ๋อน่าจะอร่อยแหละ
โอ้โหอร่อยแค่ไหนครับ จากหนึ่งเต็มสิบให้เท่าไหร่ครับ
เก้าครับ
โอ้โหให้เก้าเองเหรอ มันน่าจะอร่อยมากครับ นี่คือปลาแซลมอนหรือเปล่าครับ คุณเพชรพูดอะไรหน่อยสิครับ
อะไรครับ
พูดอะไรหน่อยสิครับ
เราขอเราจะมาเราเกินหนึ่งเรา
พูดอะไรก็พูดสิครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมได้ฟังครับ
โอ้โห วันนี้รับประทานเต็มที่
ครับ จะเอาซาวเผามาด้วยด้วยหรือเปล่าครับหัวหน้าครับ
ไม่
ไม่หรอครับ คุณมีคุณใส่เสื้อปาร์ตี้นะครับ ใช่หรือเปล่าคุณชอบปาร์ตี้หรือเปล่าครับ
เสียดายมันไม่มีเหล้า
โอ้โหกินเหล้าเหรอครับ ยังไม่ถึงอายุไม่น่ากินนะครับ
กินไปซั่วซั่วไปหมดครับ
โอ้โหดูครับ
ว้าว กินปลาคนนะครับ โอ้ไม่แล้วครับทุกคนโอ้
บินครับ
ดูดิโคตรอร่อยโคตรอร่อย
โอ้โห น่ากินรับประทานครับทุกคน
ปินดิปินดิ
อ้าว โอ้ มันต้องครับท่านผู้ชมเออละเลย เออเออ
อืม
โอ้ my god ครับทุกคน
ซินบาร์ไกมา
แล้ว
โอ้โหพวกคุณฉลาดมากครับ
เนี่ยทำแบบนี้นะครับ
พวกคุณไม่น่าพลาดครับ
โอ้ my god ครับ โอ้โห เราสู้เพลงอ่ะ ลอนท่านผู้ชมได้นึกเนี่ย
งั้นเราไปเลยครับ พูดไปเลยครับ ไม่เป็นไรครับ รายการนี้ไม่แคร์สังคมอยู่แล้วครับ
อ่า อ่า
นี่คือกุ้งอะไรครับ ขอสัมภาษณ์หนะครับ
กุ้ง lobster ครับ
กุ้งอะไรครับ เมื่อกี้ครับ
กุ้ง lobster ครับ
โอ้โห พวกนี้เขาล่ากุ้ง lobster ครับ ผิดกฎหมายนะครับ คุณรู้ไหมครับ
มันยังมีเยอะนะกุ้ง lobster
โอ้โห
ตัวใหญ่ทั้งนั้น
จริงหรือเปล่าครับ
ใช่ใช่
โอ้โห
ไม่ได้ล้อเล่นนะครับ
ครับ
โอ้โหฮะซีละไม่เอ๊ะ
<laughs>
เรียนนั่งเออโอ้โหอ้วนอ้วนอ้วน
โอ้โห
เอาหน้ามาได้บิลัมแล้ว
น่ากินทั้งนั้น
เอา จุกเนี่ยอ่ะเนี่ยเอา
ดูกุ้ง lobster หน่อยครับ
นี่ครับ
โอ้โห
กินละไม่เอ๋ละสิน
กุ้งใหญ่มากครับ สงสัย มันคงจะดับสูญแน่ครับถ้าคุณยังทำแบบนี้อีกต่อไปครับ
ไปให้กิน
ว่ายังไงครับคุณนะ
สุก
ผมจะล่าให้มันหมดเลยกุ้ง
ละสิน
lobster
สุดแล้ว
ปลาซินปลาซินการทำเนี่ย ประมาณเบิ้ลแล้วประมาณมะกะกันนี่บอกก้อย
โอ้
ก้อยก้อย
เด้โอ้
ก้อยกัดเอ๊ะกัดมากทำมากว่า
เวกะหมดเลย